จะกินอะไรดี สมัยนี้กินอะไรต้องระวัง สารพิษรอบตัวจัง จริงด้วย กินต้องระวัง อาหารหลากหลายหลายหลากหวานเค็มมัน กินไม่เลือกเดี๋ยวเสร็จกัน โรคนี่โรคนั่น อุ้ยน่าเบื่อจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ในผักสดสารพิษตกค้างมากมายจริงด้วย กินไม่ล้างน้ำอาจถึงตายเลย ฉันไม่ไว้ใจ ฉันมีแผนใหม่ ฉันจะหันไปกินเห็ด โอ้ว้าว เห็ด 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 เห็ดนะ เห็ด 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 เห็ดนะ เห็ดโคน เห็ดขอน เห็ดตับเต่า หลินจือ เห็ดถั่งเช่า เห็ดกระด้าง เห็ดขอน อร่อยร้องฮือ